สวัสดีครับคลิปนี้ก็มาดูการโป๊สีรถยนต์นะครับโป๊ซ่อมกับสองแผลนี้นะครับ ครับก็มารับชมกันว่าช่างจะโป๊ยังไงนะครับ กับแผลโป๊ซ่อมนี่นะครับผม ก็งานช่างทำสีรถยนต์สวัสดีทุกๆคนครับก็รับชมนะครับว่าช่างจะโป๊ยังไงกับแผลในลักษณะนี้นะครับ